แขนเมื่อกี้เดินหาแล้วไม่เจอใคร ได้
อ้ายเด็กเด็กเด็ก
อีกแล้วเหรอเชี่ยเชี่ยเชี่ย เดี๋ยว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 เรามัวแต่ดูสมุดไอ้เวร
แอบไงวะแอบไง
แม่งลาบ
ครูกูโดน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 
เสียง
กูแอบไงวะไอ้โอ้ยเหี้ย
ว่า แต่ว่าโดน นี่เราอยู่คนเดียวเลยเหรอ เชี่ย
ชิบหายแล้ว
มันล่ามันล่ามันล่า
แอบตรงไหนได้อะครู
แอบตรงไหนก็ได้ว่า
เสียงเดินอยู่ใกล้มาก หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที
ใครโดนหักคออ่ะ ว่า แตก แอบตรงไหนก็ได้ว่า แอบตรงไหนก็ได้ว่า แอบตรงไหนก็ได้ว่า
เดินเดินรอบห้องเลยเดินรอบห้องเลยก๊อฟเดินไม่เกตเดินรอบห้องเลย
มาแน่จริงก็มา
โจะสายย่อรู้จักสายย่อเป้า
เห็นไหมเห็นระยอดนะ
ย่อด้วย
ประตู
ดูมีลีลามีลีลา ไม่ธรรมดา วิ่งมาหากูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันถือสปาต้าไปฟันมันถือสปาต้าไปฟันไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมันฟันก๊อฟ
อยู่ห้องเนี้ยเหรอ
ใช่
ว่ามันมีบูดูสองตัวว่าถ่ายหมดแล้วใช่ไหม
อยู่ขวาประตู
ไม่อีกตัวหนึงอยู่ไหนอะ
อีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างในไง
เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ
เสียงไอ้นาฬิกาปลุกมันเล่นนาฬิกาปลุก
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเดิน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 
มันพุ่งแล้วเหรอ
ไปกู ไปกู
มันขังไว้ในห้องเหรอวะ ดุว่ะ
Are you here?
What your name? กินแหนมไหม
แหนมนายเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
เราไม่เห็นอะไร
หรือนี่
แง่ใส่หู
ใช่ ตกคานไทย
ไอ้ยาไอ้สัส
ล่าอีกแล้วล่าอีกแล้ว
มึงอย่าเป็นอย่างนี้ไอ้คู่ ไอ้เดี๋ยวกู มาแล้ว
มันคานใส่ขายว่าแล้วมันคานใส่ขายว่าแล้ว
มันมาแล้วกูแตกกูแตก
คานใส่ขายว่า
กูแตกกูไม่ทันเลยว่ะ
กาบาล่า
ฮันแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่เตียงมันไปแล้วมันไปหาพวกมึงแล้ว
อีแก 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 กูแตกกูแตกกูไม่ได้ที่ลบอุ้ยว้าไปแล้วทุกคนลาก่อนโอ้ย
Do you want to kill us? If you want, you can kill Chamato.
ไอ้เหี้ยมันไล่กู อ้าวกูโดนกูโดน
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยครับ
ไม่
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเอากล้องถ่ายตั้งก่อน มีอะไรบ้างนะ fingerprint กับ อย่างเดียว
เฮ้ย
สมุดเขียนว่าถ่ายสมุดด้วย
โอเค ไอ้โอ้ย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 ไอ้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 
อะไรกันนะสองคนนั้น
สวยสวยสวยอีลูกอีลูกเออสวยสวยสวย
ออกมาเลย
มึงจะโชว์ทำไม
โอ้
นั่นไง
หน้าเลยโอ้โหสะดุ้งเมาสั่นเลยกู
โอ้ โอ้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 เอาลูกขุมขน
ได้ถ่าย
ไอ้ว่ามึงขนาดนั้นมึงเกินไปมึงเกินไป
เอาโทษโทษโทษ
มึ งจะเอาเลนไปจุ่มลูกกระเดือกพี่เขาแล้ว เออมันเดิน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 มั่วหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยรอยเท้ารอยเท้าไอ้เนี่ยโอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยหน้ามึงเลย
โอ้ โอ้ โอ้โห
ไม่มีกล้องอ่ะ